ลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด สปอร์ติ้ง ลิสบอน ปารีสแซงต์แชร์แมง 4 คู่คืนนี้รอเฮมาฟังวิเคราะห์กันดีกว่าครับ คิโรนาพบลิเวอร์พูล UCL เวลาเที่ยงคืน 45 นาที เจ้าบ้านอยู่ในฟอร์มที่ไม่แน่นอน ชนะ 4 จาก 10 เกมหลังสุดในทุกรายการ อีกทั้งยังไม่สามารถเอาชนะทีมจากดิวิชั่น 4 ได้ในศึกโคปาเดเล ขณะที่ลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมชนะ 8 จาก 10 เกมหลังสุด เป็นทีมเดียวในแชมเปี้ยนลีกที่เก็บแต้มได้เต็มจำนวนใน 5 เกมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะ 4 เสมอ 1 5 เกมหลังสุดของคิโรนาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 งานนี้ขอเชียร์หงแดงแรงชัวร์ อาตาลันตาพบเรอัลมาดริด UCL เวลาตี 3 การเจอกันอีกครั้งของทั้ง 2 ทีมที่เผชิญหน้ากันในยูฟ่าซูเปอร์คัพเมื่อต้นฤดูกาลนี้ ทั้ง 2 ทีมมีฟอร์มการทำประตูที่ดี อาตาลันตาทำไป 28 ประตูจาก 10 เกมหลังสุดในทุกรายการ ส่วนเรอัลมาดริดยิงได้ 21 ประตูในช่วงเวลาเดียวกัน การเจอกัน 3 ครั้งของทั้ง 2 ทีมเป็นทางราชันชุดขาวที่ชนะไปได้ทุกครั้ง 5 นัดหลังสุดของอาตาลันตาชนะ 5 ครั้งทั้งหมด 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะ 3 แพ้ 2 โดยรวมสถิติทางอาตาลันตาดีกว่า แต่ในแมตช์นี้ราชันจำเป็นที่จะต้องชนะเพื่อให้ไม่ต้องลำบากในช่วงหลังไม่งั้นมีโอกาสที่พวกเขาจะตกรอบ คืนนี้พวกเขาจะจริงจังอย่างสุดแน่นอนทีมแชมป์ UCL ที่มากที่สุดในโลกคงไม่อยากจะเสียชื่ออย่างแน่นอน คลับบรูพบสปอร์ติ้งลิสบอน UCL เวลาตี 3 ถึงแม้ว่าฟอร์มของคลับบรูจะดีกว่าลิสบอนอย่างมาก แต่ใน UCL ลิสบอนมีสถิติที่ดีกว่า และอยู่ถึงอันดับ 10 ในตาราง UCL การจากไปของกุนซือรูเบน อโมริมส่งผลถึงทีมอย่างเห็นได้ชัด แต่นี่ก็เข้านัดที่ 3 แล้วคาดว่าทางลิสบอนก็คงอุดรอยรั่วได้อีกครั้ง นี่จะเป็นแมตช์คัมแบ็กของสปอร์ติ้งลิสบอน เชื่อว่าด้วยขุมกำลังสามารถพร้อมกลับมาได้ตลอดเวลาเอาใจเชียร์สปอร์ติ้งลิสบอน เรดบูลซาลซ์บวร์กพบปารีสแซงต์แชร์แมง UCL เวลาตี 3 การเจอกันทั้ง 2 ทีมเคยพบกันมา 2 ครั้งและแบ่งชนะกันไปคนละแมตช์ใน UCL ทั้งคู่ไม่ได้มีฟอร์มที่ดีมากเรดบูลอยู่อันดับที่ 32 ถ้าไม่ชนะก็ต้องตกรอบ ในขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่อันดับที่ 25 พวกเขาต้องการชนะอีกแค่ 1 ครั้งและต้องทำมากกว่า 2 ประตู ถึงจะเข้าไปเล่นรอบเพลย์ออฟได้ 5 นัดหลังสุดของเรดบูลชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ส่วนทางปารีสชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 และปารีสอยู่ในฟอร์มที่ดีกว่างานนี้เชียร์ปารีสทีมเยือนพลังใจมันเยอะกว่า